เราจะมาพูดถึงประเด็นหนึ่งนะคะ รถหัดเดินอันตรายจริงไหม สอง รถหัดเดินสามารถทำให้ลูกเดินได้เร็วขึ้นจริงไหม และสามนะคะ รถหัดเดินแบบไหนดี รถหัดเดินจำเป็นไหม อันนี้เรามาพูดคุยกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อาร์ตอาริตานะคะ เจ้าของเพจ ElegoKids นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงรถหัดเดินนะคะ กับคำถามที่คุณแม่หลายๆท่านสงสัยนะคะ แล้วก็ถามกันเข้ามาเยอะมากนะคะ คุณแม่น่าจะกังวลใจในเรื่องนี้นะคะ วันนี้เรามาพูดคุยกันค่ะ เรามาเริ่มจากประเด็นแรกเลยนะคะ รถหัดเดินอันตรายจริงไหม ข้อนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าอันตรายจริงค่ะ อ่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่นะคะจะเกิดจากอุบัติเหตุที่เกิดจากรถหัดเดินนะคะ อย่างเช่นเป็นการใช้งานบนชั้นสองนะคะของบ้านนะคะทำให้น้องๆอาจพลัดตกลงมาได้นะคะ แล้วก็ใช้งานในพื้นที่ลาดเอียงนะคะ แล้วก็จะทำให้รถไหลนะคะ แล้วก็ด้วยความเร็วของรถที่ไหลนะคะ สามารถเกิดอุบัติเหตุได้ สามารถทำให้น้องไปชนกับของแข็ง ชนกำแพงชนบ้านหรือว่าออกไปนอกถนนได้นะคะ อันนี้อันตรายมากนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการเตรียมพร้อมรถหัดเดินให้ดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่หรือคนที่ใช้รถหัดเดินนะคะ ก็ควรเช็คก่อนนะคะว่ารถหัดเดินเราอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานไหม ล็อกไหม หรือว่าเบาะแน่นหรือยัง เราก็ควรเอามือลงน้ำหนักไปที่ตัวรถได้เลยนะคะ ว่ารถพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วค่อยเอาน้องลงไปนั่งนะคะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุเราต้องไม่ประมาทนะคะ ถ้าเราเช็คดีแล้วก็ดูแลไม่คลาดสายตา อุบัติเหตุก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ควรเคลียร์บริเวณใช้งานของน้องๆนะคะ ให้โล่งนะคะ ลดอันตรายในการเดินวิ่งไปชนกับของแข็งนะคะ กำแพงบ้านนะคะ เรามาต่อกันที่ประเด็นที่สองนะคะ รถหัดเดินสามารถทำให้น้องเดินได้เร็วขึ้นจริงไหม ข้อนี้นะคะต้องบอกอย่างนี้เลยว่าไม่นะคะ แอะแอะนะคะ ไม่ได้ช่วยให้น้องเดินได้เร็วขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะอาจจะเป็นผลเสียด้วยซ้ำในการเดินนะคะ หากให้น้องนั่งในรถนานหลายชั่วโมง การก้าวขาของน้องนะคะ จะอยู่ในบริเวณแคบๆในตัวรถเท่านั้นนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้การก้าวเดินของน้องผิดวิธีไปด้วยนะคะ กลไกการเดินที่ดีที่สุดก็คือการเดินที่น้องพยายามเดินเองนะคะ ก็เริ่มจากการคลานนะคะ แล้วก็การเกาะเดิน แล้วก็การปล่อยมือเดินนะคะ ตรงนี้จะเป็นกลไกที่ทำให้น้องสามารถเรียนรู้การเดิน การก้าว การวางเท้าได้ถูกต้องที่สุด แล้วก็สามารถทำให้น้องฝึกทรงตัวได้ พัฒนาการของน้องก็จะเป็นไปตามปกติประเทศสิงคโปร์นะคะ เขาจะมีผลวิจัยนะคะ ในเด็กที่ใช้รถหัดเดินเป็นประจำนะคะ มี สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะที่ทำให้พัฒนาการในการเดินช้ากว่าเด็กที่ไม่ได้ใช้รถหัดเดินนะคะ หนึ่งถึงสาม เดือนเลยนะคะ ตรงนี้ก็ต้องแนะนำคุณพ่อคุณแม่ว่าเราก็ควรจะสลับให้น้องนั่งรถบ้างก็ได้ แต่ว่าก็สลับมาให้น้องมีพัฒนาการด้วยตัวเองบ้างก็ได้นะคะ โอเค ในส่วนของรถหัดเดินจำเป็นจริงไหมนะคะ ตรงนี้ก็ต้องแล้วแต่สภาพความเป็นอยู่ของแต่ละบ้านเลยว่าจำเป็นต้องใช้ไหมนะคะ ตามสถิติแล้วนะคะ คนไทยส่วนใหญ่จะใช้รถหัดเดินกันเกือบทุกบ้านเลยนะคะ รถหัดเดินแบบไหนดี ถ้าเกิดคุณแม่จะตัดสินใจซื้อนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ว่ามีงบเท่าไหร่นะคะ อันดับสอง ฟังก์ชันต่างๆนะคะ ที่มีให้เลือกนะคะ เหมาะกับการใช้งานของคุณแม่ไหม เหมาะกับน้องไหมนะคะ อันนี้ก็ต้องดูว่าน้องอายุเท่าไหร่ กี่เดือนแล้ว น้ำหนักเท่าไหร่ รถหัดเดินแต่ละรุ่นก็จะเหมาะกับในวัยที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะคะ คุณแม่จำเป็นต้องใช้ไหม อย่างเช่น สามารถปรับเป็นโยกเยกได้ มีแผ่นรองเท้า มีเสียงมีไฟ ถอดเป็นถาดอาหารได้ มีด้ามเข็น มีร่ม คุณแม่ต้องใช้ฟังก์ชันต่างๆแบบนี้ไหม อยากได้ฟังก์ชันไหน อยากได้การใช้งานแบบไหนที่เหมาะกับคุณลูกนะคะ ตรงนี้ทางร้านก็มีแนะนำอยู่แล้วนะคะ ว่ารุ่นไหนเหมาะกับอายุเท่าไหร่ แล้วก็น้ำหนักเท่าไหร่ รับน้ำหนักได้แค่ไหน โดยเฉพาะรถหัดเดินของทางร้านนะคะ ที่อาร์ตนะคะ เลือกคัดสรรมานะคะ ก็จะไม่มีอันตราย ไม่เป็นอันตรายแน่นอนนะคะ แต่ละรุ่นนะคะ ก็จะมีจุดเด่นแล้วก็ข้อแตกต่างกันเยอะแยะมากมาย อันนี้สามารถให้คำแนะนำคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะคะ